ครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้าสุมาอี้อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็น EP พิเศษนะครับเป็น EP ที่ ผมไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้น นะครับแต่ว่า มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นเรื่องของวัฏฏะสงสารนะครับเกิดแก่เจ็บตายนะครับซึ่งหลายๆท่านนะคงจะได้ทราบนะครับว่าในทุกแพลตฟอร์มช่องทางต่างๆว่าในวันที่ถ่ายทำเนี่ย ด้านหลังผมนะครับก็คือเป็นสังขารของพระเดชพระคุณพระครูสมบูรณ์จริยธรรมหลวงพ่อแม้นอาจารย์สัมปันโน อดีตเจ้าวาดวัดหน้าต่างนอกนะครับซึ่ง ได้มรณภาพนะครับละสังขารไปเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับด้วย โรคปัจจุบันทันด่วนก็คือท่านก็ได้ละสังขารด้วยอาการสงบก็คือหลับแล้วก็ มรณภาพไป นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะ มา ถ่ายทอดความรู้สึกแล้วกันกับเรื่องราวหลายๆเรื่องราวนะครับหลายๆท่าน ก็พยายามนะครับที่จะ ถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ บางทีมันก็อาจจะมีความว่าอะไร มี อารมณ์ นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสหรืออาจจะเศร้าขึ้นมาในบางช่วงบางตอนหลายๆคนนะครับ ทำไมจะรู้จักผมว่าผมมาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวัดหน้าต่างนอกเนี่ยทำไมเราถึงมา อยู่ณสถานที่ตรงนี้ได้ผมจะขอได้เท้าความก่อนนะครับว่าการสูญเสียของท่านนะครับมันเหมือนเป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนานะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มีความยิ่งใหญ่มากนะครับ EP นี้ผมก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวเก็บเอาไว้เตือนความจำนะครับเตือนความรู้สึก นะครับแล้วก็อาจจะเป็นข้อคิดสำหรับใครหลายๆคน นะครับว่าจงตั้งตนในความไม่ประมาท นะครับและถ้าหากเป็นไปได้ จงใช้ทุกเวลาทุกนาทีนะครับ ให้มีค่ามากที่สุดนะครับอย่ารู้จักคำว่าเสียใจเมื่อสายเกินไป นะครับเมื่อเรามองย้อนกลับไป เราไม่สามารถที่จะมาแก้ไขหรือย้อนเวลา อะไรกลับมาได้ วันนี้นะครับน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึก นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นเกี่ยวกับประวัติผมแล้วกันเล็กๆน้อยๆว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในจุดนี้ได้นะครับ ท้าความไปเมื่อประมาณปี 2533 เนี่ยก็ประมาณ 30 กว่าปี ที่ผมจำความได้แล้วกันตอนนั้นปี 2533 เนี่ย ผมได้มีโอกาสมาที่วัดหน้าต่างนอกนะครับตอนนั้นเพราะว่าพี่ชายผมปัจจุบันก็คือเป็นพระสมุชัยศักดิ์นะครับรักษาการเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยมีศักดิ์เป็นพี่ชายผมตอนนั้นพี่ชายผมเรียนจบป.6 ก็เลย หลวงพ่อแม้นเนี่ยมีศักดิ์เป็นลุงท่านเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ท่านจะชอบส่งเด็กนักเรียนเรียนหนังสือ พ่อผมก็เลยมาขอให้หลวงลุงพี่คือพี่ชายของท่านเนี่ยช่วยส่งลูกชาย เรียนหน่อยเพราะว่าทางบ้านผมมีฐานะยากจน พ่อผมก็ ตอนนั้นก็ทำนาบ้างทำนู่นนี่นั่นนะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ครับก็ แย่ครับชีวิตก็ยากจนก็เลยให้พี่ชายผมมาอยู่ที่วัด ซึ่งขณะนั้นนะผมอายุห่างจากพี่ชายผม6 ปี พอพี่ชายเรามาอยู่ที่นี่เราก็ไม่ได้มีโอกาสมาที่วัด ก็เลยได้มามีความรู้สึกว่าแล้วบ้านผมก็อยู่ใกล้วัด ใกล้วัดของหลวงปู่เจี๊ยะหลวงปู่เจี๊ยะนี่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ที่เขาเรียกว่าพระคีริ้วขอทองนะครับซึ่งบ้านผมเนี่ยก็จะอยู่ติดกับวัดเลยก็จะคุกคีกับวัดตั้งแต่เด็ก แล้วก็จะมีโอกาสทั้งวัดป่าธรรมยุทธ์แล้วก็วัดเกจิคณาจารย์ชื่อดังคือหลวงพ่อจง ซึ่งมีหลวงพ่อแม้นเนี่ยมีศักดิ์เป็นลุงด้วยได้มีโอกาส มาก็ไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยได้มีโอกาสเห็นปฏิปทาของท่าน ตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่ผมอยู่จำความได้6 ขวบเนี่ย จนปี 2538 ตอนนั้นผมมาอยู่วัดบ่อยๆก็มีความรู้สึกอยากบวชเณรและอยากมาอยู่วัดเราเห็นวิถีชีวิตอ่ะก็เราก็เลยจะมีความรู้สึกแตกต่างจากเด็กทั่วไปมุมหนึ่งตอนนั้นนะครับเด็กๆนะป.1 ป.2 ก็อยากโตขึ้นมาอยากบวชแล้วขออยากจะบวชลงทุนนะครับเอาผ้าห่มเนี่ยห่มตัวเองเนี่ยห่มให้เหมือนพระ นะครับหัดม้วนหัดห่มจะได้เหมือนพระแต่ว่ามันมีก็ต้องอายุ8 ขวบก่อน 8-9 ขวบถึงจะบวชเณรได้นะครับสมัยนั้น ก็ปี 2537 นะครับปี 2537 ครบ10 ขวบ ผมอายุครบ10 ปีหลวงพ่อแม้ก็เลยบอกอ่ะบวชได้แล้วก็เลยได้บวชเณรปี 2537 ปี 2537 นะบวชเณร ทางวัดก็จะมีตู้วัตถุมงคลเนี่ยก็จะมีคนมาเช่าพระบูชาพระวันนั้นไม่มีคนอยู่วัดเลย ไม่มีคนอยู่วัดมีแต่ว่ามีคนมาเช่าพระผมก็เป็นเด็กอายุ10 ขวบอะครับก็แค่จำหน่ายพระ ให้กับคนที่มาแล้วก็แค่กดเครื่องคิดเลขได้ทอนเงินได้อะไรได้ กลับกลายเป็นว่าหลวงพ่อแม้นบอกโอ้โหเนี่ยเก่งมากเลยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจหรอกมันเก่งอะไรแค่กดเครื่องคิดเลขแล้วก็ทอนตังเขาได้เก็บเงินได้และสามารถจะตอบคำถามเขาได้เพราะเรามีความชอบตั้งแต่อายุ6 ขวบอะ เราก็จะรู้ว่าวัตถุมงคลรุ่นนั้นมียังไงประวัติรุ่นนั้นรุ่นนั้นยังไงตั้งแต่6 ขวบยัน10 ขวบเนี่ย4 ปีตั้งแต่เราเป็นเด็กๆเราก็จะจดจำได้หมดนะครับ เราก็สามารถจะตอบคำถามได้นะครับซึ่งมันก็อาจจะ อาจจะมีความรู้มากกว่าเด็กในรุ่นราวคราวเดียวกัน นะครับคนที่มาวัดสมัยนั้นก็จะบอกเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มันเก่งอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็เลยชอบ พอผมเรียนจบ ปี38ก็มาบวชทุกตอนนั้นก็จะบวชเณรทุก คนอื่นนะตอนเด็กๆนะเขาก็ไปเป็นเด็กปงเด็กปั๊มนะครับผมปิดเทอมก็บวชเณรภาคฤดูร้อนเลยชอบเลยกลายไปบวชเณรมาเรื่อยๆจนจบม.3 นะครับก็มาเรียนอยู่ที่ อยุธยา นะครับตอนนั้นก็จะไปมาหาสู่เนี่ย กับทางวัดนะครับจนเรียนจบม.3 ก็เลยมาอยู่ที่อยุธยาหลวงพ่อแม้นบอกให้มาอยู่ที่นี่ เราก็เลยมาอยู่ผมได้เข้ามาอยู่ในปี 2542 นะครับได้มาเรียนที่นี่ด้วย สภาพแวดล้อมแล้วกันสภาพแวดล้อมของอยุธยากับปทุมธานีเนี่ยมันคนละอย่างกัน ด้วยอุปนิสัยผมเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยพ่อผมเนี่ยจะสอนเสมอว่าบ้านเราจนก็จริงนะครับพ่อผมจะสอนว่า อย่าไปเอาเปรียบ นะอย่าไปลักเล็กขโมยน้อย นะครับแล้วก็ไม่ขอไม่ให้ผมเป็นคนติดยาแล้วก็ไม่ให้ผมอะ เป็นคนขี้ขโมย นะครับ พอเรามาอยู่ที่อยุธยาเนี่ยด้วยอุปนิสัยของเราเนี่ย เราเป็นคนที่ ไม่ชอบการเอาเปรียบ แล้วจะเรียกว่าผดุงคุณธรรมก็ไม่นะใช่ผมไม่ค่อยชอบ คนโดนรังแก แล้วผมก็ไม่ค่อยชอบไปรังแกใครนะ เราไม่คนที่ไม่ค่อยชอบถูกรังแก แล้วก็ไม่ชอบเห็น คนไปทำคนไม่มีทางสู้อะไรประมาณนั้นเนี่ย ผมก็ได้ไปเรียนช่างซึ่ง เขาเรียกอะไรวงจรชีวิตของเด็กช่างอ่ะ ในกรุงเทพหรือปริมณฑลปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการก็คือจะเป็นเหมือนปัจจุบันนี้แหละแต่อยุธยามันก็จะ ใกล้ๆเคียงกันแต่ก็ไม่ถึงกับรุนแรงมากแต่ในขณะที่เราอยู่เนี่ย เราอยู่ในวิถีชีวิตของเด็กอาชีวะแล้วกันเด็กอาชีวะช่างกล ผมเรียนช่างก่อสร้างสมัยนั้น ก็ปรากฏว่า มันก็จะแตกต่างกับเด็กมัธยมใช่ไหม ซึ่งหลวงพ่อแม้นเนี่ยท่านเป็นพระที่เรียนจบป .4 จะไม่ค่อยมี ท่านจะเป็นพระที่อยู่กับวัดนะครับไม่ค่อยได้เรียนรู้ เพราะส่วนมากเด็กที่ท่านส่งเรียนเรียนจบม.3 ไปก็เกเรแล้วก็ไปทำงานกันหมดก็จะมีผมเนี่ยมาเริ่มจะเข้าสู่วงจรของอาชีวะแล้ว ก็ปรากฏว่าตั้งแต่ปวช.1 ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมีเรื่องบางเรื่องนะครับมากระทบกระเทือนให้ท่านได้รับรู้รับทราบเราก็จะโดนหลวงพ่อเนี่ย ท่านอบรมทุกอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เนี่ยผมจะได้ตังค์ไปโรงเรียนแกจะให้เงินไปโรงเรียนทุกวันอาทิตย์ ผมจะโดนบ่นวันละประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ท่านไม่เคยตีนะท่านจะบ่นแล้วก็จะพูดเรื่องเดิมๆ ซึ่งก็จะเหมือนกับหลายๆครอบครัวแหละครับ ที่ เด็กช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยพอโดนบ่นก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่อยากฟังละ บ่นอะไรเรื่องเดิมๆเราก็จะโดนอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำ จนมีความรู้สึกว่า เป็นช่องว่างระหว่างเรากับหลวงลุงเรา คิดว่าเขาไม่รักเราทำไมบ่นเราบ่อย นะครับเราก็จะมีความรู้สึกตอนนั้นพ่อผมก็บวชอยู่นะ ก็เราก็เคารพเขาเหมือนพ่อคนหนึ่งนะครับเราโดนบ่นจนแบบ เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่รักเราเหรอทำไมถึงบ่นเราบ่อยจังเลยทำไมไม่ตามใจเรามั่งเราก็อยากจะ มีโมเมนต์แบบพ่อแม่รักแต่กลับกลายเป็นว่ามีเด็กวัดคนอื่น ซึ่ง มันไม่ได้มีอุปนิสัยเหมือนกับผมเนี่ยหลวงพ่อแกก็จะ อะไรอะเอ็นดู ก็เราก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจก็เลยทำให้เราเหมือนออกห่างไป จนปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ไปกระทำความผิดแล้วกัน ในขณะที่เราเรียนอยู่ คดี ก็เลยเป็นคดีความขึ้นมา เป็นคดีความใหญ่โตอยู่สมัยนั้น ทำให้ผมถูก drop ต้องเข้าไปตอนนั้นเราก็ได้โทรศัพท์กลับมาที่ทางวัดเนี่ยว่าเอ้ยให้ไปประกันตัว ตอนแรกอ่ะเขาก็คิดว่าผมโดนคดีประมาณว่าน่าจะขับมอเตอร์ไซค์แล้วไปเสียค่าปรับพอรู้ว่าเป็นคดีที่ผมไปทำเนี่ย มีคนเล่าให้ผมฟังว่าหลวงพ่อเนี่ย เป็นลมคือเหมือนกับว่าจะวูบอ่ะพอรู้ว่าเหมือนช็อกอ่ะว่าเราไปทำคดีขนาดนี้ ก็เลยไปให้ลูกศิษย์คนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เนี่ยไปประกันตัวผมและได้พูดฝากฝังไว้ว่า ช่วยเขาหน่อยนะเพราะว่าเกิด หลวงลุงเนี่ยหลวงพ่อแม้นไม่เคยเจอหลานที่เป็นคดีอย่างนี้ในบรรดาญาติลูกหลานที่เคยได้ยินก็เป็นพวกติดยากันอะไรอย่างนี้แกไม่เคยเจอคดีผม นะครับแกก็เลย ฝากฝังเรื่องนี้ ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ไปทำนะครับก็ไปช่วยกันช่วยคดีความผมตอนนั้น ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับพอช่วยคดีนี้เสร็จเราก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับ ก็ยังกลับออกมา กลับกลายเป็นว่ามีความรู้สึกว่าเราอะ ไปผ่านอะไรอะเขาเรียกอะไรนะไปผ่านเรื่องร้ายๆในรุ่นเราคราวเดียวกับเราถือว่า มันไม่ได้ไปช่วยให้มันดีขึ้นนะครับกลับกลายเป็นว่าเราแก่งขึ้นมาเฉยขึ้นเลย ก็เลยไป ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม และเราก็ไม่เคยรู้นะครับว่าหลวงพ่อแม้นเนี่ยได้ไปขอความช่วยเหลือ ซึ่งหลวงพ่อไม่เคยไปขออะไรใครแต่ไปขอเรื่องนี้กับลูกศิษย์คนหนึ่งเอาไว้ ซึ่งคนนี้เขาก็ไม่เคยเล่าให้ผมฟังนะ จน เรื่องนี้ผ่านไป10 ปีนะครับคนนี้ถึงได้เล่าให้ผมฟังว่าเหตุการณ์วันนั้นหลวงพ่อแม้นถึงกับเอ่ยปากขอเลยนะ ขอร้องให้ผมเนี่ย ให้ช่วยผม ปรากฏว่าหลังจากนั้นเราก็ใช้ชีวิตโดยแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับไม่ได้คิดอะไรไปเรื่อยเลย จน ไปกระทำความผิด นะครับหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวจะมีหลวงพ่อเนี่ยคอยช่วยเหลือ ไม่ได้ช่วยเหลือให้ท้ายนะครับ จะ บางครั้งมันต้องเสียเงินเสียทองนะครับหลวงพ่อแกก็แอบเอามาให้พ่อผมไปช่วย แบบโดยที่เราไม่รู้อะครับ จน จะด้วยว่า วิบากกรรมหรือกรรมเขาเรียกอะไรนะ อาจจะเป็นบุญนำพาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียน จบปวชแบบทุลักทุเลไป ไม่จบเสียงปวชผมไม่จบ ผมก็โดนทางโรงเรียนให้ออกไปผมก็ไปเรียนกศนเพื่อให้ได้วุฒิม.6 มา แล้วก็ย้ายจากเด็กอาชีวะไปเรียนพาณิชย์ นะครับข้ามห้วยไปเลย ไปเรียนพาณิชย์ในขณะนั้นเราก็คิดว่า เราข้ามอะไรนะ ข้ามสายเขาเลยข้ามห้วยไปแล้วจากเด็กช่างเป็นเด็กพาณิชย์น่าจะดีกลายเป็นว่าหนีเสือปะจระเข้ นะครับ ห้องที่ผมไปเรียนกลายเป็นว่าโอ้เสือสิงห์กระทิงแรดมารวมกันเป็นเด็กคัดทั้งนั้นเลย คัดทิ้งจากที่อื่นมารวมกันห้องผมหมดเลย โอ้โห กลับกลายเป็นว่าหนักกว่าเก่า นะครับ กลายเป็นว่าหนักกว่าเก่าเลยคราวนี้นะครับก็กลายเป็นเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่ง พอหลังจากนั้นปี 2548 นะครับผมเรียนจบมาพอดี ก็ ปรากฏว่า ทางวัดเนี่ยเป็นหนี้การก่อสร้างเป็นหนี้การก่อสร้าง หลวงพ่อก็ไม่มีใครช่วยเหลือก็ได้มีโอกาสหลังจากช่วงนั้นนะครับก็มีโอกาสคุยกันบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่า ลึกซึ้งอะไรนะครับแต่ตอนนั้นไม่มีใครก็เหลือกลายเป็นว่ามีผมเนี่ยอยู่ ผมก็เลยต้องมาอยู่คอยจำหน่ายวัตถุมงคลช่วยท่านเหมือนเป็นเลขาท่าน ก็2 เดือนแรกนะครับใช้หนี้หมดนะครับตอนนั้นมีเงินเป็นหนี้อยู่ประมาณ 500,000 หรือ 700,000 นะผมจำไม่ได้แต่ว่าประมาณ 2-3 เดือนใช้หนี้หมดแล้วก็มีเงินที่วัดที่สามารถที่ปี 2548 ใช้หนี้การสร้างซุ้มประตูเสร็จ แกก็เลยเราใช้ความรู้ที่แกส่งเรียนมาเราคิดในใจว่า ได้ใช้ความรู้ ที่เราได้ไปร่ำเรียนที่เขาส่งเสียเราเรียนนะครับ ก็ได้ใช้ความรู้นะครับเรื่องการตลาดเรื่องอะไรที่เรามีนะครับในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยเปื่อยจน วัดก็ดีขึ้นมาประมาณ 2-3 เดือนมันผิดหูผิดตาขึ้นมาสามารถใช้หนี้หมดแล้วมีเงิน วัดสามารถจะมีเงินไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟดูแลคนงานได้ หลวงพ่อแกก็ เริ่มจะมาคุยกันมากขึ้นมากขึ้นแต่ด้วยว่า เราก็ยังมีอุปนิสัย เหมือนเดิมนะครับที่เป็นคนที่รักเพื่อนเพื่อนพ้องรักเพื่อนฝูงนี่แหละ ก็ได้มีโอกาส ไปกระทำความผิด นะครับโดยความในวัยคึกคะนองแล้วกันช่วงนั้น จน ก็ทำไปเรื่อยนะครับ พอเราไม่เคยไป มันก็ย้อนหลังไป20 กว่าปีก่อนก็เคยไปกระทำความผิดอะสมัยก่อนพวกกล้องวงจรปิดมันไม่ค่อยมีไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปทำมาปุ๊บ แล้วเราก็ พอเรารู้สึกไม่สบายใจ หรือกลัวผิดพลาดก็จะมาบนบานศาลกล่าว กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเราก็ทำให้เรารอดนะครับมันก็จะเหมือนคล้ายๆพวกตี๋ใหญ่อะไรสมัยนั้นนะครับที่ไปทำความผิดแล้วคิดว่าวัตถุมงคลมันจะช่วยปกปักรักษาได้ คุ้มครองเราได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราได้ จนปี 2549 มันเป็นเกิดการเปลี่ยนแปลง ปี 2548 ปลายปี นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตก็คือเราไปถูกยิงนะครับยิงเราเข้าเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นเรามั่นใจคิดว่าเรามีเครื่องรางของขลังที่ดีจนปี 2548 ปลายปี ผมถูกยิง นอนรักษาตัวโรงพยาบาลตอนนั้น ภาพจำเนี่ย เราคิดว่าทุกคนก็โดนกันหลายคนนะครับ เราคิดว่าตายซึ่งในวันนั้นเราไม่เคยคิดหรอกครับ มีคนนั่งล้อมผมอยู่ประมาณสัก30คนมีทุกอย่างเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับแต่ปรากฏว่าผมถูกยิง2นัด เข้าตัวเลยนะ2นัด ซึ่ง นัดหนึ่งเนี่ยเฉียวหน้าอกไป เข้านิดนึงก็ถึงหัวใจอีกนัดหนึ่งเนี่ยเฉียดกระดูกสันหลัง ถ้าหากว่าห่างไปสักเซนหนึ่งหรือ1 มิลก็คือต้องพิการติดเตียง ขณะผมถูกยิงเสร็จผมก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็คว้าพระในคอเนี่ยเป็นพระสมเด็จรุ่นใหม่ที่หลวงพ่อแม้นทำเนี่ย มันแตกแล้วล่ะพระองค์นั้นอ่ะแต่ผมเอากาวตาช้างหยอดเพราะผมเคยมีประสบการณ์รอดชีวิตมาจากพระองค์นั้นก็จะอธิษฐานบอกว่าหลวงพ่อผมยังไม่อยากตายนะแล้วผมก็นั่งรถสามล้อไปโรงพยาบาล แล้วก็ได้รับการรักษาในขณะนั้นเรานอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราคิดในใจว่าเอ๊ะทำไมเราถูกยิง ทำไมยิงเราเข้าสมัยนั้นเรามั่นใจว่าเฮ้ยเราแคล้วคลาดปลอดภัยเราลืมไปหมดเลยแต่วันนั้นพอถูกยิงเข้าผมก็นอนคราวนี้เราต้องนอนรักษาตัวโรงพยาบาล11วัน ขณะที่นอนเนี่ยภาพจำ เหตุการณ์ต่างๆมันเหมือนรีรันเราขึ้นมา ภาพเหตุการณ์ที่เราได้ไปกระทำเขา นะครับไปกระทำเขาเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะครับที่ผ่านมาทุกเหตุการณ์เนี่ยมันก็ลอยมา มันเหมือนคนที่กำลังใกล้ตายอ่ะมันก็ลอยมาให้เราเห็นนะ มันไม่ได้ลอยมาแบบว่าให้เป็นภาพในความนึกคิดแล้วกัน นะครับมันก็เป็นภาพจำมาครับทบทวนเหตุการณ์เรื่องราวมาหมดเลย แล้วก็จะเป็นภาพ หนังสือมันไม่ใช่ภาพหนังสือแล้วมันเป็นคำพูดในหนังสือหลวงพ่อจงนะครับ เราคิดในใจว่าเฮ้ยหลวงพ่อจงเนี่ยตอนนั้นนะครับ หลวงพ่อจงเนี่ยมีวัตถุมงคลที่ทำให้ทหารเนี่ยไปรบสงครามอินโดจีนยิงไม่เข้าเป็นทหารผีเฮ้ยเราก็มีทำไมหลวงพ่อแล้วเราอยู่ในวัดอ่ะ เราก็นึกน้อยใจอ่ะเราอยู่ในวัดหลวงพ่อจงเห็นหน้าเราทุกวัน ทำไมไม่ช่วยเราอ่ะ แล้วลูกกระสุนนี่ไม่น่าจะมาโดนผมด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีคนล้อมผมประมาณ นั่งกันอยู่ประมาณสัก30คนอ่ะมีคนล้อมผมเยอะเลยแต่ลูกกระสุนน่ะแหวกอากาศมาโดนผม โดนแบบไม่น่าจะโดนได้นะครับทุกคนที่น่าจะโดนมากกว่าผมนะ เราก็เอ๊ะนึกน้อยใจนะครับนอนขณะนอนโรงพยาบาลก็นึกน้อยใจตัดพ้อหลวงพ่อจงด้วยตัดพ้อหลวงพ่อแม้นตัดพ้อไปทุกอย่างแต่ในขณะที่เราตัดพ้อเราทำอะไรไม่ได้เพราะเราต้องนอนรักษาตัว เป็นภาพในข้อความในหนังสือชีวประวัติของหลวงพ่อจงนะครับแกเขียนไว้เป็นที่ระลึกในหนังสือที่แกตายเป็นธรรมะที่แกชอบสอนคนว่า เวรย่อมมีขึ้นเพราะได้มีการก่อเวร มีหนี้ก็หนีไม่พ้นต้องใช้เขาสักวันจงหมั่นรักษาตัวรักษาใจให้จงดี ศีลและธรรมอย่าลืมนะครับหากหมั่นรักษาศีลนะ แล้วพวกนี้มันจะคุ้มครองเราเอง พอภาพนี้มันข้อความนี้มันก็เกิดขึ้นมาในระยะเวลา11วันเนี่ย เราก็เลยรู้ไงครับแต่ในระยะเวลา11วันนั้นน่ะ แล้วในช่วงวัยรุ่นทุกคนก็จะมีเหมือนกันครับก็เพื่อนฝูงก็มาบอกว่าคนนั้นได้กระทำเรานะเดี๋ยวเราต้องไปเอาคืนกันสมัยนั้นเป็นทุกคนนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีเลยก็จะมีการพูดว่าเดี๋ยวไปเอาคืนกันนู่นนี่นั่นเราบอกเดี๋ยวเรา ตอนนั้นทุกคนนะครับมันก็จะเหมือนกับผมนะผมกล่าวว่าเฮ้ยเดี๋ยวให้ออกจากโรงพยาบาลไปก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปเอาไปการแก้แค้นแล้วกัน แต่11วันนั้นเรานอนอยู่โรงพยาบาลภาพจำที่มันเกิดขึ้น ที่เราได้ไปกระทำบุคคลอื่นเขามันก็เหมือนกับที่เราโดนหมดเลย เราก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกคงจะปล่อยเขาไปเถอะให้หน้าที่ของกฎหมายทำไปแล้วกัน ไม่อยากไปยึดติดแล้ว ตอนนั้นเราก็เลยเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเราไปนิดนึง นะครับเปลี่ยนแปลงความรู้สึกไปนิดนึงนะครับแต่เราก็ยังอยู่ใน จุดของเราจุดหนึ่งที่อย่ามายุ่งกับเราแล้วกัน จนมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมก็นั่งกันอยู่แถวนี้แหละมันเหตุการณ์ก็ไม่นานห่างกันนานครับช่วงจังหวะ ช่วงนั้นไม่นาน ผมก็นั่งกันอยู่ที่วัดเนี่ยปรากฏว่า มีเด็กที่นั่งอยู่กับผมออกไปซื้อของแล้วโดนอีกกลุ่มหนึ่งทำร้าย หลวงพ่อแกปฏิบัติที่ดี ทำไมต้องเอาเรื่องนี้ ไปให้แกรู้สึกไม่ดีเข้าใจไหมทั้งที่ เราก็เลยมีความรู้สึก ว่ามันไม่เป็นธรรมกับสำหรับหลวงพ่อนะ ว่าทำไม ไม่โยนความผิดมาให้เรา ทำไมต้องไปอ้างว่าเนี่ยหลานหลวงพ่อ เป็นธรรมะที่คอยเป็นกำลังใจ กับปฏิปทาที่หลวงพ่อแม้นเนี่ยท่านได้เห็นท่านจะพูดกับผมเสมอ ปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ มันโตหมดแหละไอ้ที่ว่าปลูกยากแสนยากยังไงมันก็โตหมด แต่ปลูกต้นศรัทธาเนี่ยมันปลูกยากนะ ฉันเนี่ยปลูกมา 30-40 ปีเนี่ย ยังทำให้คนบ้านหน้าไม้ศรัทธาฉันไม่ได้ครบทุกคนเลย เขาเลยบอกว่าเนี่ย บุญที่เราได้ทำเนี่ยสามารถจะต่อชีวิตคนได้